อีกหนึ่งปัญหานะคะ เรื่องของการลืมเด็กนักเรียนไว้บนรถบัส หรือว่ารถรับส่งนักเรียนคุณผู้ชมคะเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ พยายามที่จะนำนวัตกรรมมาใช้ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเปิดภาคเรียน แต่ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในสรุปข่าวรอบวันค่ะ
ดร.ณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ รองปลัดกระทรวง DES พร้อมด้วยนายณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้า ประกาศความสำเร็จโครงการรถนักเรียนรุ่นใหม่เด็กปลอดภัย หรือ Smart School Bus ที่ติดตั้งระบบ GPS ติดตามรถและเด็กนักเรียนด้วย AI รายงานผลการขับขี่ความเร็ว และแจ้งสถานะของเด็กนักเรียน หากพบว่าเด็กยังหลับอยู่ในรถ จะแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของผู้ปกครอง และเว็บเบราว์เซอร์สำหรับโรงเรียน ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาและป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด รวมถึงอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งผลทดลองเฟสแรกในช่วง 2 ภาคเรียนที่ผ่านมา ได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดี เตรียมเสนอกระทรวงศึกษาธิการจัดงบสนับสนุนทุกโรงเรียนร่วมโครงการ